เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของคลิปเรียว ไอ จี กันเนาะในขั้นตอนที่เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาตามผมก็ได้เปิดไว้ง่ายกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะกดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์หาที่ตรงนี้ตามผมไปกันครับว่า เอช บี เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้เนาะให้เราพิมพ์หาตามมานะครับผม แล้วก็มาได้พิมพ์หาตามมาได้แล้วนะผมเราก็เจอบนเว็บไซต์นี้ผมในเราจะลิงก์บนเว็บไซต์เนาะและในเว็บไซต์ก็จะมีเรื่องกดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็ให้ได้กดสมัครไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วในหน้าต่างกับสมัครเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็มาตีที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะผมแล้วกดสมัครไปทำง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วเราจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้เรามากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยแล้วผมเรากดกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้เราได้กดออกมากันได้เลยนะผมเรากดออกมากันเนาะอ่ะแล้วก็พอได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกขึ้นมาแล้วผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีบทบูบริการแพลตฟอร์มให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินและผลตัวด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินแล้วจะทำการเติมเงินก็ให้ได้มากดที่ตรงนี้กันได้นะผมเป็นคำว่าเติมเงินเนาะอ่าแล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินนะผมได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพียงแค่กดที่เข้ามากันแล้วที่เติมเงินนะผมแล้วก็ให้มากดที่ตรงนี้ของช่องทางการเติมเงินให้กับเราสามารถที่จะเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้เนาะก็ให้กดเข้าไปกันได้เลยแล้วผมในส่วนตรงนี้เนาะอ่ะหากว่าใครที่จะเติมเงินเพื่อไปทำการอะไรแล้วผมก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกช่องทางการเติมเงินได้ด้วยเนาะเผื่อใครในนี้นะผมก็ได้วิธีช่องทางนี้ให้เราได้เลือกได้เลยเนาะจะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ทั้ง True Money Wallet หรือ Crypto Currency หรือว่า Fiat Money อะไรแบบนี้ให้กับเราได้เลือกกันได้เลยนะผมเราก็เลือกกันไปได้ตามที่เราสะดวกกันได้เลยเนาะอ่ะตามนี้นะครับผมเดี๋ยวว่าให้เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามีเงินกันอยู่แล้วก็เราได้กดกลับมากันที่หน้าต่างเดิมของเรากันได้เลยแล้วผมเรากดกลับมากันเนาะแล้วพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เรามาเลือกหมวดหมู่และบริการจะต้องการจะทำการกันได้เลยนะผมเรากดเลือกต่อไปเลยนะที่หมวดหมู่อ่าแล้วพอได้แล้วกดมาเลือกกันแล้วที่หมวดหมู่หมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้แบบนี้เลยเนาะอย่างเมื่อกี้ที่เราได้ทำการกันนะผมเป็นการเพิ่มยอดนะผมอ่ะ ลืมยอดวิวคลิปเรียว ไอ จี เนาะ ลืมชั่วคราวแล้วผมก็อยู่ตรงนี้แล้วกดออกไปนะผม แล้วพอเลือกไปได้หมวดหมู่และบริการถ้าผมคราวนี้เราก็เลือกบริการกันต่อแล้วผมเดี๋ยวราคาอะไรเงี้ยเท่าไหร่เนาะผมก็จะเลือกเป็นอันที่สองนี้เลยแล้วกันนะผมก็กดไปเนาะอ่ะแล้วพอเลือกไปได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ให้เราได้กดกลับมาที่คลิปเรียว ไอ จี ของเราแล้วผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เนาะอ่ะผมเลือกเป็นคลิปนี้นะครับผม โอเคครับลอกลิงก์มาเนาะอ่าแล้วพอได้ลิงก์คลิปเรียว ไอ จี เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางผมวางเลยไม่ได้แบบนี้แล้วให้ได้ใส่จำนวนเท่ากันจะเพิ่มไปได้เลยผมก็ใส่ไปเนาะอ่ะแล้วพอได้ใส่จำนวนนี้ก็จะบูได้แล้วแบบนี้เราก็กดสั่งไปดูไปได้เลยนะผมเรากดกันไปเนาะ อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้ด้วยนะผมให้เราได้ดูกันได้เนาะหรือว่าหลังจากการสั่งซื้อไปถ้าผมใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วหรืออยากจะดูออเดอร์แล้วผมว่าเป็นยังไงหลังจากการสั่งซื้อเนาะก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมในประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่าพอได้กดเข้ามาแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อประวัติการสั่งซื้อก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะใครอยากจะทำการอะไรหรือว่ายังไงนะผมในส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทำการแล้วเอาไปทำตามกันได้กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ตามนี้นะครับผมอ่ะหรือว่าใครที่ได้ดูหมวดหมู่กันอยู่แล้วในระหว่างนี้หรือว่าทำการอะไรกันไปอยู่แล้วในระหว่างนี้แล้วเกิดรอหรือว่าเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมในเว็บไซต์ผมเดี๋ยวจะดูหมวดหมู่บริการอะไรกันเนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ให้ผมได้ฟ้าบริการทั้งหมดเนาะ อ่ะเราได้กดเข้ามาแล้วที่บริการทั้งหมดในหน้าต่างบริการทั้งหมดก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เพื่อทำการกันเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจหมวดหมู่อันไหนหรือว่าอยากทำการอะไรยังไงในส่วนของหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้หรือว่าจะเข้ามาดูรายละเอียดอะไรของบริการก็เข้ามากันได้เลยเดี๋ยวผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะอ่ะหรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่กำลังดูหมวดหมู่อะไรกันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือขัดข้องอะไรในการใช้งานในเว็บไซต์ผมเราอยากจะแจ้งปัญหาเนาะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้เลยนะผมครับที่คำว่าตั๋วเนาะหากว่าใครเกิดปัญหานะผมกดเข้ามากันได้เลยอ่าแล้วพอได้กดเข้ามากันในที่โซนของตั๋วแล้วผมเป็นหน้าต่างของตั๋วในการแจ้งปัญหากับแอดมินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมไปเราได้กดเข้ามากันได้เนาะอ่ะแล้วพอกดเข้ามากันแล้วในส่วนของตั๋วในการแจ้งปัญหาเราผมก็ได้ง่ายๆเราผมไปเรากดเข้ามาแล้วให้เราไปพิมพ์หัวข้อบิวความได้ที่รูปนี้ไปถ้าเราเกิดปัญหาเนาะพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้ให้เราได้กดส่งตั๋วไปนะครับผมตัวนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่ะก็สำหรับใครที่เกิดปัญหาก็ตามนี้ก็ได้เลยอยู่ก็ใครได้เข้าไปใช้งานกันแล้วหรือว่าเข้าไปทำตามอะไรกันแล้วเราไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงเลยผมในเว็บไซต์เนาะแล้วใครที่อยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูนะผมให้เราได้สามารถที่จะกดเข้ามาได้ตรงนี้กันได้นะผมเดี๋ยวเข้ามาแนะนำเพื่อนเนาะอ่ะพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้ง่ายๆแบบนี้ด้วยนะผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาแล้วก็ทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้กดเข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเนาะให้เขาได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เพื่อดำเนินการสมัครหรือก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผมตอนนี้ง่ายๆเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักก็เข้ามาตรงนี้กันได้เลย ครับผมแล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะลองกลับมาดูที่ยอดวิวของคลิปที่ ไอ จี เรากันดีกว่านะผมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เผื่อเขาเริ่มดำเนินการเพิ่มมาแล้วหรือว่ายังไม่ขึ้นมายังไงก็ลองดูนะผมลองดีหน้าจอดูเนาะ อ่าและนี่เลยนะผมเหมือนเว็บไซต์กำลังดำเนินการเพิ่มมาขึ้นหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวลองดีหน้าจออีกทีสักรอบนะผม แล้วเป็นแบบนี้เลยผมเราจะได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดวิวของคลิปเรื่อยที่เราเพราะว่าได้เราดำเนินการเพิ่มมาจนครึ่งหนึ่งแบบนี้แล้วผมก็เพิ่มมาจนเหลือครึ่งหนึ่งเป็นแบบนี้แล้วเนาะอ่ะแล้วก็เนี่ยเป็นแบบนี้ด้วยผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะก็ไม่ได้ยากเลยนะผมเพียงแค่เรากดเข้ามาในเว็บไซต์นะครับว่าทำการหมวดหมู่บริการและได้ต้องการเนาะพอทำการอะไรเพื่อเสร็จแล้วกูสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่ผมเดี๋ยวเขาก็เริ่มการเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ของผมผมรอเพิ่มขึ้นมาครึ่งหนึ่งแบบนี้ผมก็รอกันไปก่อนผมจะคุมเรื่องการรอเนาะก็เป็นแบบนี้นะผมอ่ะใครสนใจจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆแล้วผมผมจะไปลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ให้ท่านได้กดเข้ามาแล้วว่าทำการกันได้เนาะหรือเพื่อใครจะเข้ามาทำตามก็ทำตามไปได้เลยแต่ถ้าหากว่าใครได้เข้ามาทำการกันแล้วหรือเข้ามาทำตามกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงในการใช้งานเว็บไซต์นะผมก็ให้ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ตามที่ผมได้บอกกันไปได้ลงไปในเว็บไซต์เนาะอ่ะในส่วนของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมในการใช้งานของเว็บไซต์ก็ต้องฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะเอาผมแค่ต้องรอไปตั๋วนะผมก็ขึ้นมาตั้งครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องอะไรนะผมจะเสียเวลาคนดูเปล่าเนาะหากว่าส่งหากว่าสงสัยหรือว่าสนใจว่ามันยังไงก็เข้ามาลองได้เลยนะผมในเว็บไซต์เนาะอ่ะไม่เป็นไรบ้างนะจริงๆนะผมก็ต้องฝากไว้เพื่อที่นี้แล้วกันเนาะก็ไม่มีอะไรมากผมจะขอบคุณก็ต้องขอบคุณที่รับชมด้วยเนาะก็ขอบคุณนะครับ